สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันทางช่องสาทิตย์อีกแล้วพี่น้อง ค่ำคือเก่า บ่ทันมืด แต่ว่า 6 โมงแล้วเด้นี่พี่น้อง มา นึ่งปลามื้อนี้ นึ่งปลาทอดไส้กรอกพี่น้อง กับส้มฟัก ส้มตอนส้มฟักหยังก็แล้วแต่พี่น้อง อ้าว แจ่วใส่กับนี่พี่น้อง แจ่วแม่บ้านเพิ่นเฮ็ด กินกับนึ่งปลาพี่น้อง เสียงดังจักหน่อย ฮะ ก็ขึ้นบ้าน มา มา มาครับ ปลาบึกเลยพี่น้อง ตอนปลาบึก ซื้อมาแต่ตลาดครับ ปลาค่อก็มี หัวปลาค่อ ใส่มันยั่งบ่ กดว่า ยั่งพี่น้อง เอาผ้ามาเริ่มมาเลยพี่น้อง มองให้ คนจะบู๊ ค่ำเดี๋ยวไปอยู่ไปนอน ลงบินต่ำ กระทะกับน้ำ จับเจ้า หลง ใส่กับทอด ทอดไส้กรอก ไส้กรอกอีสานเพิ่นมาขาย ไส้กรอกหมู โอ้ พอดีพี่น้อง บ่ส้มแฮง เอาก็ขึ้นสองคืนไปจะเผื่อ ได้อยู่ซ้ำ บวกบวก ฝนตกเลยพี่น้อง มื้อเช้า สวยเติบมื้อเช้า มื้อนี้มีบ่ ทั้งบ้านเฮาหนาว ทั้งนี้ก็ฝนเบิดพี่น้อง ยับใกล้ๆ พี่น้องเบิ่ง ใจกรอบ อากาศแปรปรวนครับ โอ้ เป็นไข้มาก็เซาแค่นี้ บ่ทันเด็ดขาดปานใด คลินิกในตลาด คนเต็ม บ่เป็นไข้กัน ว่าแต่อากาศเปลี่ยน โพดแล้วคุมื้อ กับหนาวกับร้อน หนาวมีได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง ตั้งต้นอาทิตย์ ที่หน้าหนาวแบบนึง อ้าว ตัว ภาคใต้หนาว พอแต่หัวหนาวนี่แหละ ของบ่ปานใด หลังจากนั้นฝนบัด เป็นจั่งซั้น เอาลองเบิ่ง ส้มผักเพิ่นพี่น้อง ส้มปลาตอง เด้งดึงเด้งดึงเลย หอมปลาเด้อ เด้งดึงดึงเลย นึ่งปลาบึกด้วยพี่น้องมื้อนี้ เนื้อเด้งดึงเด้งดึงเลย เบิ่งหนัง อุ้ย หนังปลาบึก ตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้ ปลาบึกเขามาขายพี่น้อง เขาตัด ประมาณจัก ตัวนั้นสิอยู่ประมาณจัก 10 ถึง 20 นี่ล่ะ อยู่ระหว่างนี่นะ ลูกมัน โล 150 พอดีอยู่พี่น้อง ผู้บ่มักส้มแฮง ได้ จะมืดๆ แหน่จักหน่อย ปลาบึกเบิ่งเด้อหนังมัน หนังหนาๆ หนังปุดๆๆ เลย ตอนปาดนี่ โอ้ย มีดบ่คมบ่ได้กินพี่น้อง หนังมัน ปลาบึก ฉีกปลาแดกเบิ่งพี่น้อง <laughs> นัวๆ เบิ่ง ปลาแดกปลาขาว <laughs> นัว หนัง เด็กมาหัวออกกันฮะ มืด 6 โมงแล้วเนี่ย หนังเพิ่นนี่สิสู้แขวหน่อย ตึงตึงตึง โอ้ กึดกึดกึด แซ่บดีแฮง หนังปลาบึก ลูกน้องถ่าสองโตสามโต ว้าย สุดยอดพี่น้อง นึ่งปลาบึกกับผักปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ หัวปลาค่อใหญ่ โอ้ สุดยอดเลย กับข้าวแลงเนาะครับ ใส่กับทอดไส้กรอกหมู กับส้มปลาตองพี่น้อง โอ้ แซ่บขนาด จ้ำแจ่วปลาแดกใส่ ส่วงวะเลย แนวของมักของเคยกินครับเนาะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สิประมาณนี้ล่ะ กับข้าวบ้านๆ เฮา นึ่งปลาตำแจ่ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ทางช่องสาทิตคือเก่า สวัสดีครับ